สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมปั๊ม โซล่าเซลล์ AC/DC นะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ ท่อออก สองนิ้วนะครับ ต่อกับแผงโซล่าเซลล์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดแผ่นนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สี่โมงห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นะครับ น้ำออกพุ่งๆนะครับ ทำนาแปดไร่นะครับ แดดสวยๆครับ อันนี้ ก็ถือว่าแดดไม่แรงมากนะครับ ตัวกล่องควบคุมนะครับ เป็นรุ่นสองระบบนะครับ AC/DC สามารถใช้ไดปั่นไฟนะครับ ปั่นได้ในเวลาที่เราต้องการเร่งน้ำนะครับ ตอนกลางคืนปั๊มทำงานอยู่ที่ตอนนี้กินไฟอยู่ที่ เจ็ด แอมป์นะครับ สามพันสี่ร้อย รอบ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สามร้อยสามสิบแปด โวลต์นะครับ เป็นบ่อหน้าสี่นะครับ บ่อเดิมของลูกค้าเป็น เอ่อ บ่อตามอยู่นะครับ อันนี้มันใช้น้ำมันวิทย์แล้วมันเปลืองนะครับ ก็เลยหันมาใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มสามแรงนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ สามสิบหก คิว หย่อนลงไปอยู่ที่ สิบหก เมตรครับ สี่ท่อน น้ำสวยๆพุ่งๆเลยครับสนใจติดต่อปรึกษาได้นะครับ พิกัด หน้าวัดหนองกระทุ่ม ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีครับ โทรมาสอบถามปรึกษาก่อนได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด ห้า แปด สาม หก ห้า ครับ ขอบคุณครับ